สวัสดีเหล่าปรมาจารย์ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าสยบฟ้าวิญญาณอสูรตอนที่สี่นะครับ ตอนที่สี่หลังจากที่ไอเฉิงยี่ได้ตัดการเชื่อมต่อพระเอกกับมอย สัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยวตรงหน้าผากของมอยก็ได้ปรากฏขึ้น และมอยก็สามารถหลุดออกมาจากผนึกได้ มอยก็ได้รับพลังจากพระจันทร์นั่นเอง จากนั้นมอยก็พยายามทำลายปาเลีย เพื่อที่จะออกไปหาพระเอก แต่มอยก็ไม่สามารถออกไปได้ พระเอกจึงบอกกับมอยว่าจุดประสงค์ของไอเฉิงยี่ก็คือการฆ่าเจ้า เพราะถ้าหากเจ้าตายข้าก็จะถูกอสูรฝันร้ายกลืนกิน แต่ทันใดนั้นเองมันก็ได้มีสัตว์วิญญาณสิงตัวตัวหนึ่งใช้ไฟโจมตีใส่มอย แต่มอยก็สามารถหลบได้ ไอเฉิงยี่ที่เห็นแบบนั้นมันก็พูดขึ้นว่าข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพลังวิญญาณของเจ้าจะอยู่ได้นานแค่ไหน กลับมาที่พระเอกเขาก็ได้คิดในใจว่ามอยก็ต้องเผชิญกับสัตว์วิญญาณถึงสิบตัวทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของมอยก็จะผิดพลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว จากนั้นทีมของไอหวังเกลือหลัวคนหนึ่งก็ได้สั่งให้สัตว์วิญญาณของมันพุ่งเข้าโจมตีใส่มอยใช้พายุไฟไปล้อมมอยเอาไว้ แต่มันก็ต้องตกใจเพราะไฟของมันก็ทำอะไรมอยไม่ได้ มอยก็มีภูมิคุ้มกันไฟนั่นเอง จากนั้นมอยก็ได้กลายร่างเป็นร่างจริง พุ่งเข้าโจมตีสวนกลับทำให้มันก็ถูกจัดการลงไปได้ในการโจมตีครั้งเดียว ไอหวังเกอหลัวที่เห็นแบบนั้นมันก็พูดขึ้นว่าเป็นอย่างที่อาจารย์หลิวบอกจริงๆ การที่จะจัดการจิ้งจอกตัวนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ได้สั่งให้สัตว์วิญญาณที่เหลือพุ่งเข้าโจมตีใส่มอยพร้อมกัน แต่มอยก็สามารถหลบได้ทั้งหมด ทางด้านของไอเฉิงยี่ที่เห็นว่ามอยก็สู้ได้อย่างสบาย มันก็ได้เพิ่มพลังวิญญาณของมันโจมตีใส่พระเอกทำให้พระเอกก็เจ็บปวดเป็นอย่างมาก แต่พระเอกก็อดทนเอาไว้ได้ กลับมาที่การแข่งขัน ไอหวังเกลือหลัวก็ได้สั่งสัตว์วิญญาณเข้าไปโจมตีมอยอีกครั้ง ในครั้งนี้พวกมันก็ต่างใช้ทักษะของตัวเองโจมตีใส่มอย แต่มอยก็สามารถหลบได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นมอยก็ได้เป็นฝ่ายโจมตีสวนกลับบ้าง ใช้กรงเล็บพุ่งเข้าโจมตีใส่สัตว์วิญญาณตัวหนึ่งทำให้เขาของมันก็ถึงกับหัก แต่ว่าสัตว์วิญญาณตัวนั้นก็พุ่งเข้าโจมตีสวนกลับมอยเช่นกันทำให้มอยก็โดนการโจมตีอย่างจัง ลงไปกองอยู่กับพื้น และในขณะนั้นก้อนเมฆก็ได้มาบังพระจันทร์ด้วยทำให้มอยก็ไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ตัดภาพมาที่บนท้องฟ้าแห่งหนึ่ง ชายผมขาวก็ได้ขี่เสือบินอยู่ จากนั้นลูกน้องของเขาก็ได้ถามเขาว่าเรายังไม่เจอเกาะที่เราตามหาเลย แต่ชายผมขาวก็ตอบกลับว่าไม่ต้องรีบ เดี๋ยวข้าจะไปดูว่าอสูรฝันร้ายสีขาวฝึกฝนถึงไหนแล้ว ถ้าหากเจ้าพบเจอกับองค์หญิงแล้ว จงพานางมาเจอข้าที่เกาะอสูรฝันร้ายสีน้ำเงิน ข้าจะไปรออยู่ที่นั่น ลูกน้องของชายผมขาวก็ได้รับทราบ และมันก็ได้บินออกไป กลับมาที่การแข่งขัน มอยก็ได้จัดการสัตว์วิญญาณที่เขาหักลงไปได้ แต่ลุงที่เห็นแบบนั้นเขาก็บอกว่าการแข่งขันปีนี้ก็น่าสนใจจริงๆ ทางด้านของไอเฉิงยี่มันก็ได้สัมผัสได้ว่าพระเอกพยายามต่อต้านพลังวิญญาณของมันทำให้มันก็ได้เพิ่มพลังวิญญาณโจมตีใส่พระเอกอีกครั้ง แต่พระเอกก็ยังฝืนทนได้อยู่ ต่อมาก้อนเมฆที่บังพระจันทร์อยู่ก็ได้ลอยออกไป พระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้รีบสั่งให้มอยดูดซับพลังจากแสงจันทร์มอยก็ได้รีบทำการดูดซับพลังจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับมอยว่าจงจัดการพวกมันทั้งหมดอย่าปล่อยให้เหลือสักตัวและมอยก็ได้พุ่งไปโจมตีหมาป่าตัวหนึ่งกับแมงป่องตัวหนึ่งพร้อมกันทำให้พวกมันก็ถูกจัดการในการโจมตีครั้งเดียวทางด้านของไอเฉิงยีมันก็ได้ลำควานพระเอกไม่เลือกใช้พลังวิญญาณโจมตีใส่พระเอกอีกครั้งแต่พระเอกก็ยังฝืนทนไว้ได้เหมือนเดิมกลับมาที่การแข่งขันไอหวังเกอหลัวก็ได้สั่งให้ร่างวิญญาณของมันที่เป็นปีศาจเงาสีม่วงพุ่งเข้าไปโจมตีมอยแต่มอยก็สามารถหลบได้ทั้งหมดจากนั้นมอยก็โจมตีสวนกลับใช้สายตาสะกดจิตมันเอาไว้และพุ่งเข้าโจมตีใส่สัตว์วิญญาณอีกตัวหนึ่งที่อยู่ทางด้านหลังและจัดการมันลงไปได้แต่ทันใดนั้นเองสัตว์วิญญาณพืชตัวหนึ่งก็ได้พุ่งเข้าโจมตีใส่มอยแต่มอยก็ได้ใช้สายตาไฟโจมตีใส่มันทำให้มันก็ถูกเผาทั้งเป็นทางด้านเจ้าของมันที่เห็นแบบนั้นนางก็ได้เรียกมันกลับแต่ไฟของมอยก็ไม่ดับทำให้นางก็ถูกไฟครอบตายไปด้วยทางด้านของไออาจารย์หลิวมันก็โกรธเป็นอย่างมากและมันก็พูดขึ้นว่าเจ้าโง่เจ้าไม่รู้จริงๆหรอถึงแม้เจ้าจะเรียกมันกลับก็ตามแต่ไฟก็ไม่ดับอยู่ดีจากนั้นไออาจารย์หลิวก็ได้เชื่อมจิตบอกกับไอหวังเกอหลัวว่าถ้าเจ้าไม่สามารถเอาชนะซูมูได้ทีมของเจ้าก็จะไม่มีใครรอดสักคนแต่ไอหวังเกอหลัวก็ได้ตอบกลับว่าการแข่งขันก็ยังไม่จบข้าไม่แพ้แน่นอนและมันก็ได้สั่งให้ปีศาจลมตัวหนึ่งใช้พายุโจมตีใส่มอยทำให้มอยก็โดนการโจมตีอย่างจังล้มลงไปด้วยแต่มอยก็สามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้จากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับมอยว่าเจ้าจงไปจัดการปีศาจลมตัวนั้นก่อนมอยก็เลยพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ปีศาจลมแต่ปีศาจเงาสีม่วงของไอหวังเกอหลัวก็มาช่วยป้องกันเอาไว้ได้ทางด้านของมอยก็พยายามโจมตีปีศาจลมเรื่อยๆแต่ปีศาจเงาก็มาป้องกันเอาไว้ทั้งหมดแต่ทันใดนั้นเองพระจันทร์ก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งทำให้มอยก็ได้รับพลังจากแสงจันทร์อีกครั้งและมอยก็ได้พุ่งเข้าโจมตีใส่พวกมันสองตัวพร้อมกันทำให้พวกมันก็ถูกจัดการในที่สุดกลับมาที่ไอเฉิงยีมันก็ได้บอกกับอาจารย์หลิวว่าอย่าลืมสัญญาของเจ้าว่าเจ้าจะช่วยข้าฆ่าพระเอกจากนั้นไออาจารย์หลิวก็ได้สั่งให้สัตว์วิญญาณของมันไปข่มขู่ไอหวังเกอหลัวให้ทำอะไรบางอย่างทำให้ไอหวังเกอหลัวก็ต้องจำใจทำและมันก็ได้เรียกอสูรฝันร้ายสีเขียวออกมาไออาจารย์หลิวก็ได้สั่งให้มันใช้อสูรจัดการมอยนั่นเองจากนั้นอสูรฝันร้ายสีเขียวก็ได้พุ่งเข้าโจมตีใส่มอยทำให้มอยก็โดนการโจมตีอย่างจังกลับไปเป็นร่างหมาน้อยพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็เป็นห่วงมอยเป็นอย่างมากและเขาก็ได้คิดถึงที่เขากับมอยผ่านมาด้วยกันทำให้เขาก็สามารถใช้พลังของอสูรฝันร้ายสีขาวหลุดออกมาจากการโจมตีของไอเฉิงยี่ได้และหลังจากที่พระเอกหลุดออกมาได้เขาก็ได้ใช้พลังโจมตีใส่ปาเลทำให้ปาเลก็สลายไป และเขาก็ได้วิ่งเข้าไปดูอาการของมอย พระเอกที่เห็นว่าอาการของมอยค่อนข้างสาหัสเขาก็ได้กดจัดระเบิดพลังออกมาตาลุงที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็พูดขึ้นว่าต้องเป็นอสูรฝันร้ายสีขาวแน่นอนเพราะมันก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถสร้างพลังแห่งความตายอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้จากนั้นพระเอกก็ได้ใช้พลังโจมตีใส่อสูรฝันร้ายสีเขียวทำให้มันก็สลายไปหลังจากที่อสูรฝันร้ายสีเขียวสลายไปไอหวังเกอหลัวก็ได้ล้มลงไปตายเช่นกันถ้าหากอสูรตายเจ้าของก็จะตายด้วยนั่นเองทางด้านของไอเฉิงยี่มันก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าหากคราวหน้าพลังวิญญาณของเจ้าหมดลงเจ้าก็จะถูกอสูรฝันร้ายสีขาวกลืนกินอยู่ดีแต่พระเอกก็ได้ยินสิ่งที่มันพูดและเขาก็ได้ตอบกลับว่าจริงหรอแต่ก่อนที่ข้าจะเป็นแบบนั้นข้าจะขอส่งเจ้าลงนรกก่อนละกันและพระเอกก็ได้ใช้เปลวไฟสีขาวไปแผดเผาไอเฉิงยี่แต่ไอเฉิงยี่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากและมันก็ได้เรียกสัตว์วิญญาณของมันที่เป็นนกออกมานกตัวนี้ก็แข็งแกร่งมากเพียงแค่มันกระพือปีกก็ทำให้พื้นที่รอบๆถึงกับสั่นสะเทือนตาลุงที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้บอกกับไอเฉิงยี่ว่าเจ้าคิดจะทำอะไรหยุดนะแต่ไอเฉิงยี่ก็ไม่ฟังมันก็สั่งให้นกของมันพุ่งเข้าโจมตีใส่พระเอกแต่พระเอกก็เรียกอสูรฝันร้ายสีขาวออกมาป้องกันไว้ได้และพระเอกก็ได้สั่งให้อสูรฝันร้ายสีขาวโจมตีใส่นกสวนกลับทำให้มันก็สลายไปจากนั้นชายผมขาวก็ได้ขี่เสือบินมาและเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเฉิงยี่ข้าเคยบอกเจ้าแล้วใช่ไหมว่าให้เลี้ยงอสูรฝันร้ายสีขาวต่อไปแต่ไอเฉิงยี่ก็แก้ตัวว่าพลังวิญญาณของพระเอกไม่สามารถเลี้ยงอสูรฝันร้ายสีขาวได้แล้วแต่ชายผมขาวก็สวนกลับมันไปว่าข้าได้เห็นหมดแล้วเจ้าก็ใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณโจมตีใส่พระเอกทำให้พระเอกก็ไม่สามารถเรียกมอยกลับได้ทำให้ไอเฉิงยี่ก็ถึงกลับไปไม่ถูกมันก็ได้กล่าวขอร้องชายผมขาวให้ยกโทษให้มันแต่ชายผมขาวก็ไม่ยอมยกโทษให้เขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเขามาเอาตัวไอเฉิงยี่ไปขังคุกต่อมาชายผมขาวก็ได้ขี่เสือบินมาหาพระเอกและเขาก็ได้ถามพระเอกว่าความปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดของเจ้านั้นแข็งแกร่งมากทำไมเจ้าถึงไม่สามารถละทิ้งชีวิตที่น่าสงสารเช่นนี้และพระเอกก็ได้ตอบกลับว่าข้าก็ไม่มีอะไรนอกจากผู้ชายที่ยากจนและหลังจากที่เขาพูดเสร็จเขาก็ได้หมดสติล้มลงไปจบตอนที่สี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสยบฟ้าวิญญาณอสูรตอนที่สี่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ